แม้ไม่ได้เจอ ฉันคิดถึงเธอและเฝ้ารอวันเวลา
สวัสดีครับ พี่น้อยนะครับ ก็ลาออกไปก็ขอให้ได้พบแต่หน้าที่การงานที่ดีนะครับ เจอหัวหน้าที่ดีมีเพื่อนร่วมงานที่ดี ผมเนี่ยในฐานะที่ยืนอยู่3คนเนี่ยผมเป็นพี่ก็ขอให้อวยพรให้พี่มีความสุขกับการทำงานที่ใหม่ อย่าลืมน้องนะ ให้น้องสองคนพูดอะไรนะครับ
อย่าลืมคิดถึงพวกหนูด้วยนะ และขอให้เจอน้องดีๆแบบพวกหนูด้วย
ส่วนมี่นะ มี่ก็ ขาดพี่น้อยไป มี่ก็เหงาเหงานิดนึงนะ แต่ก็ ไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่อ่ะ แต่มี่ก็ดีใจนะคะที่เจอพี่น้อยอ่ะ มี่ยินดีมี่ยินดี ก็อยากเจออีก ก็ว่างก็มาหาน้องบ้างอะไรบ้างนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมีอีกคนนึงครับมีอีกคนนึงนายมานาย
ไม่รู้เรื่อง
มาเลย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  อวยพรพี่น้อยหน่อยครับน้องนายครับน้องนายสวัสดีพี่น้อยสวัสดีพี่น้อย
สวัสดีค่ะพี่น้อยสวัสดี นายตัวเปิดประจำศูนย์ อวยพรพี่น้อย ขอให้พี่น้อยพบเจอแต่สิ่งดีๆ ไปที่ทำงานใหม่ มีเพื่อนร่วมงานที่น่ารักอย่างพวกเรานะคะ
โดยเฉพาะพิธีกรที่สวยๆแบบหนูเนี่ยหายากจริง
คนเดียวเหรอ
โอ้ยสวยคนเดียว ก็เหอะก็เหอะนะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
คุโยมิ ขอ ก่อนไปเร็วเต้นคุโยมิให้พี่ดูก่อน ขอให้มีความสุขมากๆนะแล้วขอให้งานน้อยๆเงินเยอะๆ happy happy นะจ๊ะ จุ๊บ
พี่น้อย ขอให้มีความสุขกับที่ทำงานใหม่ แต่คงไม่เจอคนอย่างหนูหรอกนะ หนูคิดว่า
พี่น้อยบอกว่าเสียดายอะแบบเข้ามาพร้อมกันอะไรเงี้ยแล้วแบบ ต้องออกอะไรเงี้ยแล้วแบบเราจะหาคนแบบตลกตลกอย่างพี่น้อยที่ไหนอะ
แต่ยังไงก็ออกไปขอให้มีความสุข แล้วก็เจอเพื่อนทำงานที่ดี งานโอเค และอย่าลืมมากินเหล้ากับน้องนะใบเตย
เดี๋ยวเจอกันนะใบหนาด
เราตัวแทนจากห้าหนุ่มสุราเทพนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็เราต้องขอโทษพี่น้อยก่อนนะครับว่าที่เราชอบเล่นแรงๆกับพี่น้อย ที่ผมก็เคยแกล้งพี่น้อยไปหลายทีเหมือนกันแต่ว่า พี่น้อยก็ไม่โกรธนะไอ้ก็ขอให้พี่น้อยโชคดีกับที่ทำงานใหม่ครับ ขอให้เจอเพื่อนร่วมงานที่น่ารักแบบผมเยอะๆ ครับ แล้วก็กวนตีนพี่น้อยน้อยลงนิดนึงโอเค
โอเคครับพี่น้อยขอบอกเป็นภาษาบ้านเฮา <laughs> ก็ยินดีใหม่ยินดีด้วยกับที่ทำงานใหม่ แล้วก็ขอให้ เจอเพื่อนร่วมงานที่ เข้าใจเราแล้วก็ ไม่ถูกกลั่นแกล้งในที่ทำงานใหม่เหมือนพวกผม แต่ว่า สำหรับตัวผมเองพี่ก็คงจะรู้ว่าผมชอบเล่นกับพี่ พูดอะไรแรงๆไปในสิ่งที่ทำไปกับพี่นะอาจจะไม่พอใจบ้างก็ขอโทษด้วย แต่ว่า ถ้าขาดพี่ไปสักคนหนึ่งพวกผมคงแบบเหงามากไม่มีพี่ให้กล้าเล่นเหมือนเดิมแล้วก็ขอให้พี่ประสบความสำเร็จในชีวิตหน้าที่การงานแล้วก็ครอบครัวในอนาคตด้วยครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญอย่าลืมน้องคนนี้อาจจะมาจาก บ้านเดียวกัน <laughs> ทักทายกันได้ถ้าเจอกันหรือว่าเดี๋ยว หรือจะโทรเล่นด้วยกันก็ได้ ขอบคุณมากครับพี่
นะครับพี่น้อย <laughs> เบาๆตั้มบอกเบาๆพอดีว่าผมก็ ไม่ค่อยได้ไปเล่นอะไรกับพี่น้อยนะครับ เรื่องบาดหมางเราก็ไม่มีนะ <laughs> อาจบางทีผมอาจจะทำตัว น่ารำคาญไปบ้างนะครับ แต่ก็ขอโทษนะครับ ครับ ขอให้โชคดีกับที่ทำงานใหม่
ครับยินดีพี่น้องด้วยนะครับที่ว่าได้ที่ทำงานใหม่แล้วก็ สำหรับผมก็ไม่ค่อยได้คุยกับพี่น้อยเท่าไหร่แต่ก็ความรู้สึกก็เป็นการเคารพเหมือนพี่เหมือนน้องการทำงานร่วมกันรู้สึกดีมากครับ ก็ยังติดใจในเพลงที่พี่ร้องครั้งก่อนตอนที่ไป <laughs> กาญจนบุรีครับโอเคครับ
ครับพี่น้อยครับณจุดนี้ครับก็ ขอแสดงความยินดีที่พี่น้อยได้งานใหม่แล้วก็ขอให้พี่น้อย สนุกและมีความสุขกับหน้าที่การงานใหม่นะครับ ส่วนเรื่อง อะไรที่ผมทำพี่น้อยให้ไม่พอใจ ก็มีบางทีผมก็มีการแกล้งพี่น้อยบ้างบางทีนะครับ แต่ไม่แกล้งเยอะเหมือนคนอื่นนะครับ ถ้าเกิด ยังไงก็ขอโทษในส่วนนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ไงก็แวะเวียนมาเยี่ยมพวกเราใหม่ได้นะครับ บ๊ายบาย
รู้จักกันแค่ไม่กี่เดือน เดือนเดียวเองมั้ง แต่ว่าอยู่กับเจแล้วมีความสุขดีนะ ไม่เครียด ขอบคุณค่ะที่มาทำให้รัก นี่คือทอดนะ สุดแล้ว
พูดอะไรไม่ถูก ก็ จากที่ได้ รู้จักกับพี่น้อยนะคะ แม้ถึงเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ก็มีความรู้สึกดีๆต่อกัน แล้วก็ณเวลานี้วันสุดท้ายแล้วที่ทำงานที่นี่ ต้องไปออกเจอสิ่งใหม่ๆ ก็ขอให้พี่น้อย เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการทำงานที่ใหม่ แล้วก็ อย่าลืมกลับมาเยี่ยมเยี่ยมที่นี่บ้างนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับพี่น้อยใบหนาดอาสยองอุ้ยไม่ใช่ พี่น้อยนะครับใครๆก็ชอบ แกล้งชอบหยอกพี่น้อยเพราะว่าพี่น้อยเป็นคนน่ารักนะครับ ถึงแม้วันนี้พี่น้อยจะได้ ไปทำงานที่อื่นนะครับ ก็ขอให้พี่น้อยมีความสุขในหน้าที่การงาน แล้วก็มีหน้าที่การงานที่เจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปนะครับ สิ่งใดที่น้องได้ล่วงเกินหรือว่าหยอกรุนแรงไปบ้าง ก็ให้อภัยน้องนะครับเพราะน้องๆทุกคนรักพี่น้อย อยากจะบอกว่าพี่น้อยน่ารักนะครับ
พี่ขอให้น้อยไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ไปเถอะน้อง อย่ากลับมาอีกเลย แค่นี้แหละ
ค่ะพี่น้อย พี่น้อยไปทำงานที่ใหม่ก็อย่าลืมน้องน้องใหม่นะน้องใหม่อ้วนนะ น้องใหม่ก็คิดถึงพี่น้อยตลอดค่ะโชคดีค่ะพี่
ขอให้น้อยเดินทางไปทำงานที่ใหม่ ด้วยสวัสดิภาพและตั้งใจทำงานเพื่อความก้าวหน้าของชีวิต ขออวยพรให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ด้วยพร4ประการ อายุวรรณะสุขะพละ มีพลังในการทำงาน เพื่ออนาคตของตนเองขอขอบคุณที่น้อยได้ร่วมมือร่วมกันทำงานตลอดมา
น้อยเขาดีใจกับตัวเองด้วยนะ ไปที่ดี ไปที่ดีๆแล้ว อย่าลืมคิดถึงเขาด้วยนะ เดี๋ยวเราไปนัดกันเที่ยวไปแดนกันนะจ้า
โอ้นี่ขาแดน เราอะไรดีวะ
น่ากลัวมาก
เรากันก็ได้ น้อยไม่อยากให้น้อยไปนะแต่ว่า ก็อยากให้ไปเจอสิ่งที่ดีๆกว่า แล้ว ให้เจอเพื่อนใหม่ที่ทำงานใหม่อะไรดีๆเยอะๆอ่ะ เออ นะ
ถึงเขาแหละ ก็ขอให้น้อยเจอแต่คนที่ดีต่อไปขอให้เจอคนที่ดีดีที่สุดดีดีมากกว่านี้
ถูก
เยอะ
เยอะกว่าเพื่อน
ก็ขอให้ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานชีวิตครอบครัวทุกอย่างนะคะบ๊ายบาย
ก็ในฐานะที่พี่กับน้อยรู้จักกันมาก่อน แล้วก็พี่ก็ให้น้อยมาทำงานที่นี่ก็ดีใจที่ ได้รู้จักน้อยมากขึ้น ก็ออกไปก็ได้งานใหม่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต มีอะไรก็ปรึกษาพี่เหมือนเดิม พี่ก็อาจจะ เหมือนคราวที่แล้วช่วยได้บ้างช่วยไม่ได้บ้างช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้ก็ช่วยแต่เรื่องเงินพี่ช่วยไม่ได้นะน้องต้องช่วยพี่บ้าง <laughs> โอเคแล้วก็ เรื่องงานก็โอเคไม่มีอะไรก็สนุก แกก็บ้าๆบอๆดี พี่ก็เพิ่งรู้ <laughs> ขนาดรู้จักมาตั้งนานแล้วนะเนี่ย ก็โอเคขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วกันทุกอย่างทุกเรื่อง โอเคโชคดีนะจ๊ะ
อ่ะก็ ขอแสดงความยินดีนะครับกับความเจริญก้าวหน้า นะครับของคุณหญิงน้อยนะครับที่จะได้ไป เกือบใกล้โกอินเตอร์ละนะครับ ก็ ขอให้มีความสุขกับการระบำรำฟ้อนนะครับเผื่อจะได้มี อะไรอะคู่ชีวิต ที่แบบ เออโกอินเตอร์นะ โอเค
นะลดความเพลียลงได้แล้วนะแก แล้วก็เร่งมือหาสามีได้แล้วนะคะรถไฟขบวนสุดท้ายเหมือนเจ้แล้ว โชคดีค่ะ
สวัสดีครับ รู้สึกยินดีนะครับที่ได้รู้จักกัน ถึงแม้ว่าเรามีเวลาที่จะได้ทำงาน กับ พี่ๆน้องๆในศูนย์ช่วยเหลือลูกหนี้ ด้วยระยะเวลาเพียงแค่เดือนกว่าๆ2 เดือนมั้ง ก็ ทำให้ เราได้รู้จักกันได้เป็นเพื่อนกันเป็นพี่เป็นน้องกันเนาะ ในโอกาสที่ จะไปทำงาน ใน ที่อื่น ก็พี่ก็ขออวยพร ให้ ทำงานด้วยความสบายใจนะครับ แล้วก็ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน น้อยอาจจะต้อง ดูหนังสือเพิ่มเติมเพื่อที่จะสอบเป็นข้าราชการ ให้มัน มั่นคงให้ได้เนาะเพราะว่ามันต้องพยายามอ่านนิดนึงนะครับ ก็ขอให้โชคดี ขอบคุณครับ
หวัดดีจ้าน้อย วันนี้วันที่ 30 กันยา 56 นะ เป็นวันสุดท้ายที่น้อยจะอยู่ที่นี่ ก็ มาร่วมงานกันแป๊บเดียวนะ พี่ต้องขอบคุณน้อยด้วยเป็นน้องที่น่ารัก ให้ทำอะไรก็ทำ <laughs> ลุยหมด ก็ในโอกาสที่น้อยจะไป ทำงานที่ใหม่ พี่ก็ขอให้น้อยโชคดี เจอผู้บังคับบัญชาดีๆ แล้วก็เจอเพื่อนร่วมงานดีๆ เหมือนพวกพี่ๆที่ศูนย์นะ โชคดีจ้า บ๊ายบาย
ที่สุขและสวยงามมีเธออยู่ตรงนี้ มีเธออยู่กับฉัน จะคอยอยู่เคียงข้างกัน เป็นจริงดังความฝัน ที่ฉันนั้นเฝ้ารอจนวันนี้